ดีค่ะผมเจ้าแพรรี่แสงทองนะครับมื้อนี้จะพาไป ช้อปปิ้งอยู่ ตลาด จัตุจักรนะคะว่าแพรรี่จะได้อีหยังแน่จะได้ซื้ออีหยังแน่หลายอย่างบอ ไปชมกันเลยค่ะคือเหนื่อยมากนะคะไปกับแม่ยุ้ยนะคะทำไมคะหนู
เอาไปผสมกับของกินเรา
ของกินคืออะไรคะ
พี่อันนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้
ตัวไหนเอ่ย250
เอาปะ หรือจะเอาอันนี้
สีฟ้า
เอาตัวไหน
ตัวนี้มันเล็กไหมเธอ อย่ามันแตกไปอ้วน
เอาใส่อันนั้นอ่ะตะกร้าสี อันนี้ไม่มีฝาปิดใช่ไหมครับหรือมี
ฮะ
ตัวใหญ่ ไม่มี
เอาใบหนึ่งใช่ไหมตัวไหนเอ่ย
มีเลย
มีเอาเท่าไหร่
แล้วเธอก็จะได้จริงๆแต่ว่ามันเยอะมากเลย
เธอมาดูแบบ
แล้วก็ยังมาต่ำขออย่างละยาย แล้วเราก็เหนื่อยมากเลยค่ะ
ย่างจนลอย
จะพามาอย่างข้างแน่ อ้อมมาสั่นละ ข้างหลังมันถือของ คนก็แน่นอยู่นะคะ
คนเยอะอยู่นะ
คนหล่อเหรอ
คนน่ะเยอะอยู่
คนหล่อก็เยอะใช่ปะ
เลอะคนหล่อก็เยอะ
นี่เดี๋ยวมองเขาขึ้นนะแม่
ที่นั่นเรียกปากหลวกๆอยู่
ก็อย่างอยากกินเจ้าบ่
โอ้ เห็นผู้ชาย
บ่แมนเป็นอย่างเคยเรียบแบบที่มันกินไอศครีม โอเคค่ะแล้วก็ ตอนนี้เราเดินกลับไปที่ รอขึ้นแท็กซี่
แท็กซี่
เนาะ บอกคือประเทศเขา ลังคนก็ถามกับบ่ค่อยปากได้ถามทาง
อีหนูหน้าแห้งพ่ออีหนูหน้า
ถามกับบ่เอิญบ่ยิงครับ
เออเอิญก็บ่ปาก ถามก็บ่เอิญมาสั่น
นะ ลังคนก็
หนูหน้าซื้อของบ่ลูกก็บ่ปาก
ยิงนะ
ขึ้นรอแท้ฝรั่ง
ซุ่มนี่คุยกันบ่รู้เรื่องบ่ค่อยอยากเว้านำ ได้แล้วเหนื่อยแล้วก็มานั่ง ซื้อน้ำนะครับ สร้างน้ำกิน อ่อนแห้งนี่คือถ่ายญี่ปุ่น คือมันเลิศค่ะพี่ อันนี้ว่าไม่เห็นอย่างนะคะยืนแนมผู้ชาย ยืนเล่นผู้ชายอยู่ค่ะว่าผู้ชายต่างชาตินะคะชาวต่างชาติเยอะมากนะคะ เราจะกลับแล้วเราจะกลับแล้ว เดี๋ยวเราเอาแก้วเอาน้ำอยู่ ให้เราออย โอเลี้ยง ไม่ยุ่ย แล้วก็ มาตูมแล้วก็อีกอย่างก็ เอ็มมาอย่างกระเจี๊ยบ สี่แก้ว ฮอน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  แต่ใครยืนนี่มันเป็นโล่งๆอ่ะมันเป็นเดินเดินเสียงลมมันก็เลยผ่านนะพี่น้อง เอาหอจากวิธีละใช้อันตุ้มหูว่าเบิ่งได้อ้วน
เตรียมนั่นก็พอแล้วตีบนั่น
เอาจักบาท
40 บาท
9 บาทก็พอแล้ว
บ่ได้บ่ได้มันขาดทุน
ใช่แล้วก็ทีมนั่นแต่ว่าเบิ้ง
อยู่เลย อย่าว่าสนับทิมเด้อ
เอาเปิดพัดลมหัวฮอน
ฟังนี่
เตะเร็วๆเลือก
เลยวินเลยวินสื่อมาขายเด้อ
ไอ้ฮอน
ไอ้
เดี๋ยวอันเปิดนี่ก่อนเปิดนี่ก่อน
สวัสดี
เปิดอีตาเบิ่งแน่นี่
นี่อย่างเนาะ
เด้อ
อ๋อ โอ้แล้ว
อย่า
ทีนี้ไม่มีอะไรค่ะ
นี่นะฮะ
เป็นไฟ
นี่
กดไม่ได้บอกไม่ได้บอก
บ่ได้
เอาดาว
เฮ็ดแตกเด้อหม้อ
เลิศนี่แหละของที่ว่าของที่รอคอย
หม้ออะไรจะเตะแตกเด้อ
ไอ้ลาฮอน
ยังกันหู
ไอ้ลาฮอนเปิดพัดลมก่อนลาฮอน
หมุนหมุนหมุนเอาขึ้นเออ
ดึงดังบุ๊บ
โอเคค่ะเดี๋ยวค่ะตูหูได้หน่อยก่อนพี่น้องค่ะ